กุ๊บกิ๊บโชว์ลีลาออกรอบครั้งแรกกับแฟชั่นจี๊ดจ๊าดแต่งตัวจัดเต็ม มีกิจกรรมให้ทำกันอยู่เรื่อยๆสำหรับครอบครัวของกุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์และสามีบี้ทัศภาคที่ก่อนหน้านี้หนุ่มบี้พาภรรยาและลูกสาวคนโต อย่างน้องเป่าเปาไปฝึกเรียนตีกอล์ฟครั้งแรก ซึ่งกุ๊บกิ๊บก็ได้โพสต์ภาพน้องเป่าเปาขณะฝึกอยู่ให้ได้ชมกันไปแล้ว และล่าสุดนั้นก็ถึงเวลาที่กุ๊บกิ๊บต้องออกรอบครั้งแรก ไหนๆก็ได้ออกรอบแล้ว แม่ก็ไม่พลาดจัดเต็มเรื่องแฟชั่นการแต่งตัว มาในสีฉูดฉาดแสบตาสุดๆ พร้อมกับข้อความระบุ first time golfing ในที่สุดวันนี้ก็มาถึงวันที่ได้ออกรอบครั้งแรก ตีดีไหมไม่รู้รู้แต่ว่าชุดต้องพร้อม สามีเอาชุดมาล่อในการออกรอบ นางอยากให้ออกด้วยเลยซื้อชุดให้สวยๆ เลยยอมตี แฮชแท็ก เจอได้นะคะ ตีโดนลูกอยู่ ซึ่งต่อมาก็ได้โพสต์วินาทีที่ได้ออกรอบให้เราได้ชมกัน พร้อมระบุ first time ครั้งแรกของ จี จี คนที่ดีใจมาก ก็คือสามี แฮชแท็ก เรียนมาหนึ่งเดือน ก็มาลองของแล้ว ซึ่งลีลาของเธอจะเป็นอย่างไรทั้งชุดและท่าทาง จะปังขนาดไหนลองไปชมกันเลยค่ะ